ปิ่นโตอะไรเหรอคะคุณพี่ น้องไม่เห็นรู้เรื่องเลย แม่แช่มเขาก็อยู่กับน้องทั้งวันนะคะไม่เห็นเขาออกไปไหนเลย ทำไมเหรอคะคุณพี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอก อ้าวน้องแจ๋ว มาหาพี่สิคะ โอ้โห
คุณแจ๋วทะร้อยมาลัยให้คุณพี่ค่ะ เอาไว้บูชาพระ
อืม
ตายละพวงมาลัยอะไรเนี่ย บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้เขาเรียกว่าพวงมาลัยเหรอคะ ต้องอย่างนี้สิจ๊ะ พี่ทำพวงมาลัยให้คุณพี่อยู่แล้วทุกวันพระ ที่หลัง น้องแจ๋วไม่ต้องร้อยมาหรอกค่ะ เพราะพวงมาลัยที่เขาจะบูชาพระเขาต้องเลือกอันที่ดีที่สุด แล้วก็สวยที่สุด
ไม่เห็นเป็นไรเลยกัญญา พระน่ะท่านไม่ถือหรอก ท่านดูที่ความตั้งใจ และพวงมาลัยอันเนี้ย ก็สวยกว่าอันเมื่อวานนะจ๊ะน้องแจ๋ว น้องแจ๋วของพี่เก่งมาก อ๋อ ครูช่วยร้อยมากกว่าเหรอ ก็ต้องชมทั้งคู่ที่มีความตั้งใจดี
โถ่เอ้ย มีฝีมือแค่นี้เหรอครูมา ทำได้แค่นี้ อยากจะสอนน้องแจ๋ว ทีหลังอะนะเรื่องการบ้านการเรือนฉันน่ะจะเป็นคนสอนน้องแจ๋วเอง จะได้ทำได้ดีกว่านี้ เอ๊ะ น้องแจ๋วนี่ยังไงสอนให้ดีๆไม่ชอบหรือไง ดี รักกันชอบกันเข้าไป สอนกันเข้าไปเถอะคงได้ดีกันสักวันหรอก
กัญญาทำไมพูดกับน้องอย่างนั้นน่ะ
ก็หรือมันไม่จริงคะคุณพี่ น้องแจ๋วอะเคยทำกริยาอย่างนี้ใส่น้องซะที่ไหน ตั้งแต่ครูมาเข้ามาให้ท้ายกัน นิสัยก็เริ่มเสีย กริยาก็เริ่มเลวลง อย่างนี้โทษใครไม่ได้นะคะ นอกจากครูบาอาจารย์ สอนให้เด็กหยาบกระด้าง
เดี๋ยวค่ะคุณแจ๋ว ขอครูพูดกับคุณกัญญาหน่อยนะคะ คุณกัญญาคะ คุณแจ๋วเธอไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมถึงต้องมาว่าเธอขนาดนี้ด้วย เธอเป็นเด็กคิดอะไรก็ทำไปอย่างนั้น ไม่มีเจตนาเหมือนกับผู้ใหญ่บางคนที่พยายามยัดเยียดให้เป็น และฉันก็ไม่เคยสอนให้คุณแจ๋วเป็นคนหยาบกระด้างเหมือนกับผู้ใหญ่บางคนด้วย
ตาย นี่แกกล้าดียังไงมาว่าฉันน่ะ คุณพี่คุณพี่ดูสิคะดูไม่ครูตัวดีนี่สิ
ฉันไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าคุณนะคะ ฉันชี้แจงดีๆ
แกมีสิทธิ์อะไรมาชี้แจง นี่เรื่องของพี่น้องเขาคุยกัน แกมันเป็นแค่ครู
กัญญา รักษากริยาด้วย
คุณพี่อ่ะคุณพี่ให้ท้ายมันน่ะ มันเป็นแค่ลูกจ้างจะเออมาเถียง
อย่ามาขึ้นมันหรือพูดอะไรไม่สุภาพที่นี่นะ น้องแจ๋ว พวงมาลัยเนี่ย ถึงจะไม่สวย แต่พี่จะไปบูชาพระเอง ขอบใจนะกัญญา ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วก็
คุณพี่อ่ะ เจ็บใจ เจ็บใจนะสิป้า ที่ฉันทำให้ทำใจคุณพี่ไม่ชมสักคำอ่ะ แต่ที่ยายแจ๋วทำให้อ่ะคุณพี่ชมว่าสวยที่มันว้าวๆแหว่งแหว่งอ่ะ
โอ้คุณหมออาจจะแกล้งชมก็ได้นี่คะคุณก็ ใจร้อนไปได้ ไม่เคยได้ยินเหรอคะที่เขาบอกว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย คุณทำอย่างเงี้ยคุณหมออาจจะไม่พอใจก็ได้นะคะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีป้าถ้าเกิดคุณพี่เขาโกรธขึ้นมา
คุณก็ต้องหาโอกาสไปง้อคุณหมอสิคะ ผู้ชายน่ะนะพูดดีๆด้วยหน่อยเดี๋ยวก็ใจอ่อนเองแหละนะคะ แล้วดิฉันเชื่อว่าคุณหมอน่ะ คงไม่ชอบผู้หญิงตะบึงตะบอนสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
คุณหมอคะกาแฟค่ะ
ขอบใจ บุญคำ ถ้าครูมาเขายังไม่หลับ ไปบอกด้วยว่าฉันขอเชิญพบหน่อย
ค่ะ
คุณพี่คะ ต้องกราบขอโทษคุณพี่ค่ะ เรื่องที่น้องทำกริยาเหลวไหลเมื่อเย็นนี้ ก็น้องน้อยใจนะคะคุณพี่ไม่สนใจพวงมาลัยของน้องเลย คุณพี่อย่าโกรธน้องนะคะ นะคะ
ไม่เป็นไร ถ้าเธอรู้แล้วว่ากริยามันไม่ดี ก็อย่าทำอีก
น้องกราบขอบพระคุณคุณพี่ค่ะที่ให้อภัยน้อง ขอบคุณค่ะ ตลอดมา คุณพี่เพียงคนเดียวที่เป็นเหมือนร่มโพร่มไทรของน้องอะ ถ้าคุณพี่ไม่สงสารน้องอะ น้องคงจะทนไม่ได้
อืม กัญญา
น้องน้องไม่ได้มาขอความรักนะคะ น้องขอแค่ความสงสารเท่านั้นเองคุณพี่จะไม่มีให้น้องเลยเหรอคะ
กัญญา อืม อืม อุมา
ขอโทษนะคะที่เข้ามาขัดจังหวะ
เธอมีธุระอะไร
พี่เองแหละที่มีธุระจะคุยกับครูมา
ถ้าคุณพรสไม่ว่างเอาไว้คุยกันพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ มีอะไรค่อยคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้ ฉันกับคุณพี่ ยังคุยธุระกันไม่เสร็จ
กัญญา เราไม่มีเรื่องที่ต้องพูดกันแล้วนะ แล้วพี่ก็ต้องคุยธุระกับครูอุมา ขอโทษที ขอพี่คุยธุระกับครูอุมาเป็นการส่วนตัวหน่อย
งั้น งั้นน้องจะรอคุณพี่นะคะ
พี่ว่าอย่าดีกว่า เพราะพี่ก็ต้องทำงานต่อ และเรื่องที่เธอมาขอโทษพี่นะ พี่ก็ยกโทษให้
คุณพี่อะ
คุณพรสมีธุระอะไรเหรอคะ
ฉันจะถามเธอว่าเธอหายตกใจจากเรื่องเมื่อบ่ายนี้หรือยัง
หายแล้วค่ะ
ดี ฉันคิดว่าเธออาจจะมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน เนี่ยเงินเดือนของเธอ
แต่ฉันเพิ่งทำงานมาได้แค่เก้าวันเองนะคะ
ฉันก็ให้ตามสัดส่วนที่เธอต้องทำ และเมื่อตะกี้เนี่ย กัญญาเข้ามาขอโทษ เรื่องเมื่อบ่ายนี้ที่เขาทำกริยาไม่สุภาพ
อืมคุณพรส พูดไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
ขำอะไร
อืม ฉัน ฉันขำตุ๊กแกนะคะ มันกินปูนเข้าไปก็เลยร้อนท้อง ร้องสะดังเชียว
รักเอ่ยรักชื่นช่ำความรักดังดื่มใจ รักเปี่ยม